ใจเรามันต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย
เด็กไทยต้องปรบมือได้ปรบมือหนึ่งชุด มือกลองผมไม่ได้เลยฮะ ปรบมือหนึ่งชุดนี่ปรบได้ทั้งประเทศนะไม่ต้องซ้อม นะครับปรบได้ทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งปรบมือหนึ่งเดี๋ยวปรบมือหนึ่งชุด ดังวันนี้คนเยอะปรบมือหนึ่งชุด แต่นักเรียนปรบให้ดังพร้อมกันนะครับมันเป็นการแสดงพลังที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันมา2 วัน 3 วันแล้วเนี่ยมันรู้จักกันแล้วอยู่แล้วล่ะนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับแล้วก็เราได้ใช้ชีวิตในการอบรมมากขึ้นนะครับวันหนึ่งก็อยู่ด้วยกันนะครับ ทำกิจกรรมร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันนะครับมันก็น่าจะดีขึ้นเวลาไปอบรมเนี่ยเวลาครูไปอบรมนะครับไม่ว่าอบรมที่ไหนก็จะมีเพื่อนต่างจังหวัดเพื่อนต่าง โรงเรียนต่างห้องนะครับก็ทำให้เราได้ประสบการณ์มากขึ้นนักเรียนนะจำไว้เวลามาอบรมนะครับสิ่งเดียวที่อยากจะให้ไป คือประสบการณ์ที่ อยากจะให้พวกเราได้รับนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องจัดได้ไหม ลูกเสือจราจรเราไม่ต้องจัดได้ไหมฮะ ได้ไหมได้นะ บางมาไม่รับจัดก็ได้ โครงการนี้ก็จะไปอยู่โรงเรียนอื่น โรงเรียนอื่นเขาก็จะได้ประสบการณ์ไป นะครับสิ่งหนึ่งที่ครูได้รับจัดก็ จาก คุณศรีวดีเนี่ยนะครับคุณศรีวดีพี่อุ้ยก็แล้วกันเรียกพี่อุ้ยก็แล้วกัน พี่อุ้ยเนี่ยเป็นเพื่อนครูนะตั้งแต่ประถมเลยนะ อนุบาลเลยนะเนี่ยคนเนี้ยนะครับนี่ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยเจ้าของโครงการ นะครับ สามีเอ็มสารวัตรใช่ไหม
จะพูดถึงสามีทำไมเนาะ
ต้องพูดถึงหน่อย
ครูผู้ชายเยอะแยะ
<laughs> นี่ทั้งนั้นแล้วไม่โสดแล้ว <laughs> นะครับก็เพื่อนครูตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะฮะ เป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลนะครับครอบครัวเราสนิทกันพ่อแม่ก็รู้จักกันสนิทกัน พ่อแม่เป็นคุณครูนะครับแล้วก็พ่อแม่ ของพี่อุ้ยก็สอนครูมานะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเข็มทิศชีวิตไม่รู้ทำไงให้มันเรามาได้ร่วมงานกันอีกนะฮะ ครูเป็น เล่าประวัตินิดนึงแล้วกันครูเป็น นักมวยในค่ายของ พ่อของพี่อุ้ยนะสมัยเด็กๆนะครับก็รู้จักกันมาแล้วก็ช่วยเหลือกันมาพอมีโครงการดีๆแบบนี้ พี่เขาก็เอาโครงการมานำเสนอบอกก๊อฟสนใจไหม จัดให้เด็กเราครูก็เอ้ยยินดีเลย นะครับเป็นโครงการที่อยากจะให้พวกเราและครูก็เลือกม.4 ด้วย นะครูเจาะจงเลือกม.4 เลยนะ ครูบอกอาจารย์ชลิตว่าผมขอม.4 ก็แล้วกัน นะครับอยากให้ม.4 เนี่ยได้ประสบการณ์แล้วครูบอกเสมอเวลาครูสอนพวกเราเนี่ยพวกเราเจอครูทุกคนอยู่แล้ว ครูสอนพวกเราจะบอกเสมอว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี่ยถ้าเราเริ่มทำได้เราต้องรีบเริ่ม ใช่ไหมครับรีบเริ่มตั้งแต่วันนี้ พอไปถึงม.6 ปลายทางนะครับแฟ้ม portfolio เธอจะพร้อมที่จะก้าวไปสู่รั้วมหาวิทยาลัย โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเลย แต่มันต้องใช้อะไรฮะใช้เวลา ใช้การเก็บสะสมเลเวล ใช่ไหมเก็บสะสมประสบการณ์ นะครับกว่าครูจะได้ยืนอยู่ตรงนี้ครูก็เก็บสะสมประสบการณ์ตั้งแต่เด็กเหมือนกัน เหมือนพี่นุ้ยทำกิจกรรมมาด้วยกันตั้งแต่เล็กๆนะครับจนเก็บสะสมประสบการณ์มาถึงทุกวันนี้ นะครับก็เอาครูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันในเรื่องนี้นะครับฝากไว้คราวนี้เดี๋ยวจะมี เพลงเคยฟังเพลงปะ มันมีเพลงอยู่ว่านี่มือใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ใช่สิมันจะไม่ใช่ได้ไง มาลองว่า3 4 3ชาติ นี่มือใช่ไหม ปรบมือ นี่ก็มือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครของตัวเราเอง ทบกันเป็นมันทุกที่ กระทบกันแล้วเป็นมันทุกที่เป็นเสียงดนตรีชื่นใจปรบมือดังนี้ กูก็ไม่อยากร้องเพลงนะปรบอย่างเงี้ยไม่ได้ปรบให้ดังหน่อยให้มันแบบเฮ้ยโหอาจารย์ก๊อฟร้องดีอะไรเงี้ยดีไม่ดีก็บอกว่าดีไปก่อนนะ ฝากชมด้วยเอาไม่3 4นี่มือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันแล้วเป็นมันทุกที่ กระทบกันแล้วเป็นมันทุกที่เป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจ โอเค ขออนุญาตติวมือกลองแป๊บ พร้อมนะครับ ร้องตามครู ร้องตามครูนะทีละท่อนสอนให้ร้องเดี๋ยวก็จะเป็นกิจกรรมที่เราได้พบปะจะเจอกัน นี่มือใช่ไหม พูดตามนี่มือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครของตัวเราเอง กระทบกันเป็นมันทุกที่ อาสามกระทบกันเป็นมันทุกที่ เป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจ อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งให้ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยตื่นหน่อยเร็วตื่นหน่อย นี่มือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครของตัวเราเอง กระทบกันเป็นมันทุกที่ กระทบกันเป็นมันทุกที่ เป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมกันพร้อมปรบมือ3 4นี่มือใช่ไหม ดังๆนี่ก็มือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองร้องดังๆนะกระทบกันแล้วเป็นมัน อีกครั้งหนึ่งกระทบกัน เป็นเสียงดนตรีชื่นใจเที่ยวหนึ่ง นี่มือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันแล้วเป็นมันทุกที เป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจ โอเคคราวนี้มันมีท่าอยู่ว่าท่าง่ายๆพอบอกว่านี่มือใช่ไหมนักเรียนก็ยกมือขวาขึ้นมานี่มือใช่ไหมโบกเลยนี่มือใช่ไหม และข้อที่สองก็นี่ก็มือมือซ้ายนี่ก็มือใช่ไหมข้างหน้าพร้อมกันไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของใครของตัวเราเองกระทบกันเวลากระทบกันให้หันหน้าไปกระทบกับเพื่อนกระทบกันแล้วเป็นมันทุกที่ไม่ตบหัวเพื่อนไม่ได้นะ ตบมือเพื่อนนะอย่างนี้ครับพอสมมติ ไม่ใช่ของใครของตัวเราเองใช่ไหมหันหน้าหาเพื่อนกระทบกันแล้วเป็นมันทุกที่ กระทบกันแล้วเป็นมันทุกที่เป็นเสียงดนตรีพอเป็นเสียงดนตรีให้มือมาจับที่อก เป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจย่อลงไปเลย พร้อมทั้งหมดตรงนี่มือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหมไม่ใช่ของใครของตัวเราเองกระทบกัน แล้วเป็นมันทุกที กระทบกันแล้วเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งมือนี่มือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันแล้วเป็นมันทุกที กระทบกันแล้วเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นเอาเปลี่ยนคู่ครับเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ตีไปกิจกรรมเป็นสื่อนำเป็นความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกเฮ้ยเปลี่ยนคู่ยัง เบิกบานกิจกรรมสร้างงานและฝาพร้อม นี่มือใช่ไหมไม่ต้องหยุดฮะเข้าใจคำว่าต้องหยุดไหมนี่ก็มือใช่ไหมไม่ใช่ของใครเราของตัวเราเองกระทบกันแล้วเป็นมันทุกที กระทบกันแล้วเป็นมันทุกที เป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่ครับเปลี่ยนไป เปลี่ยนนี่ครับ นี่คือมือใช่ไหม นี่ก็มือใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันละเป็นมันทุกที กระทบกันละเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจต่อไป นี่เท้าใช่ไหม เฮ้ยไม่เปลี่ยนละนี่คือเท้าใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันละเป็นมันเท้าเท้า กระทบกันละเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจคู่เดิมคู่เดิม นี่หัวเข่าใช่ไหม นี่หัวเข่าใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันกระทบกันละเป็นมันทุกที กระทบกันละเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจต่อไปเปลี่ยนอวัยวะนี่หัวไหล่ใช่ไหม นี่หัวไหล่ใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันละเป็นมันทุกที กระทบกันละเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจต่อไปต่อไป นี่คือแก้มใช่ไหม นี่คือแก้มชี้แก้มไม่ใช่ของใครละของตัวเราเองกระทบกันละเป็นมันทุกทีแม่สัมผัสนะกระทบกันละเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจ นี่คือปากใช่ไหม ปากปากนี่คือปากใช่ไหมไม่ใช่ของใครละของตัวเรากระทบกันกระทบกันละเป็นมันทุกที กระทบกันละเป็นมันทุกทีเป็นเสียงดนตรีชื่นใจชื่นใจ เรียนนั่งลง เมื่อกี้มีใครเอาปากกระทบกับเพื่อนไหม ถ้าวันนี้เธอเอาปากกระทบเพื่อนนะเธอวันรุ่งขึ้นเธอเปลี่ยนคนเลยนะ ผู้ชายน่ากลัวมากเลยนะ นะฮะ น่ากลัวมากเลย ต่อไป ต่อไป ต่อไปนะครับจะมีเกมให้เล่นกันแล้วกัน เป็นเกมที่เราจะต้องใช้ปากกานะ เก็บไว้ที่ตัวเองหนึ่งแผ่นแล้วส่งให้เพื่อน บิงโกมีใครเคยเล่นบิงโกไหมฮะ เคยเล่นบิงโกเคยเล่นบิงโก ส่งให้เพื่อนต่อครับ เก็บไว้หนึ่งแผ่น แล้วก็เตรียมปากกาเตรียมปากกา เร็วด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวส่งไปเลยให้ส่งไปเลยเก็บไว้ตัวเองไว้ดิไม่ต้องรอเหมือนกันทุกแผ่น ตบมาหน่อยจะได้รู้
วันนี้อาจารย์ปั้นไม่มาเหรอ วันนี้อาจารย์ปั้นไม่มา
เอาเฮ้ยนักเรียนถึงไหนแล้วทำไมช้าจังเลยอ่ะ
ไม่มา
พอไหมเนี่ย กูทำมาเกินด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าคนมันมีทั้งหมด80อ่ะกูทำมาน่าจะเกิน80เสร็จแล้วส่งคุณครูพร้อมนักเรียนถือปากกาไว้ฮะ เดี๋ยวจะมีมันมีทั้งหมดกี่ช่องบิงโก มีทั้งหมด9ช่องนะครับ9ช่องนะครับ9ช่อง ให้นักเรียนเขียน1ถึง9ตรงไหนก็ได้ เขียนเลยครับ1ถึง9ตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องลอกนะต้องลอกอีกไหมเนี่ย โอ้โหอาจารย์หนูขอลอกหน่อยไม่ต้องลอกครับ1ถึง9ช่องละ1เลข1ตัวเลข ช่องละ1ตัวเลข1ถึง9ครับเขียนวางตรงไหนก็ได้เคยเล่นบิงโกไหมเคยเล่นบิงโกไหม นะครับบิงโกบิงโก บิงโก พร้อมยัง1ถึง9นะ1ถึง9พร้อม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 เลยนะขึ้นมา ฟังนะครับ กติกามีว่าเดี๋ยวครูจะบอกว่าให้เขียนเลขตำแหน่งใดบ้าง นะครับ เลขจะออกตำแหน่งใดบ้าง และวิธีการก็คือ ยกตัวอย่างนะครับครูจะมีโจทย์ให้สมมุติเลข1กับเลข2ให้นักเรียนไปหาเพื่อนสมมุตินะ ให้นักเรียนไปหาเพื่อน นะครับ ให้นักเรียนไปหาเพื่อนที่ อะไรเดีย ที่อยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บ กติกาคือสมมติว่ากูเจอเพื่อนกูละ ก็ให้เพื่อนเขียนให้เราเราเขียนให้เพื่อนเขียนอะไรครับ เขียนชื่อ ตัวเองอะ สมมติว่าครูเจอเพื่อนแล้วครูก็จะเขียนที่เบอร์1ว่า ก๊อฟ แล้วเธอเขียนชื่อตัวเองอะใส่ใบเพื่อนไว้ นึกออกไหมครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมใครสงสัยยกมือ เฮ้ยเดี๋ยวทำผิดนะใครสงสัยยกมือ เอาใหม่นะยกตัวอย่างถ้าครูบอกว่าเลข1กับเลข2ไปหาเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันนักเรียนก็เดินไปหาเลยเจอเพื่อนปุ๊บ ให้เพื่อนเขียนชื่อเพื่อนใส่ใบเราเราเขียนชื่อเราใส่ใบเพื่อน ในเลขนั้น หมายเลขหนึ่งต่อคนหนึ่ง เดี๋ยวจะมีโจทย์อย่างเช่นครูให้หา2หมายเลขนักเรียนก็หา2คน3หมายเลขนักเรียนก็หา3คนถูกไหมครับเข้าใจนะพร้อมลองก่อนกันลองก่อน เลข1กับ2นะ2หมายเลขนะ1กับ2ให้นักเรียน ไปหาเพื่อน ที่ ใครก็ได้ในนี้นะเกิด วันเดียวกับเราวันนะวันคืออะไรจันทร์อังคารจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พร้อม3 4เริ่มกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นลุกดิลุกดิ กิจกรรมทำใจให้เพื่อนเขียนให้เราเราเขียนให้เพื่อน เขียนหมายเลข1หมายเลข2ลุกเลยลุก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  ลุกหาดิลุกหาตีไปตีไป3 4กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นแห่งสนุกสนานกิจกรรมทำใจหมดอีกเพลงเดียวกิจกรรมสร้างงานและสามัคคี1กับ2ครับ1กับ2ต้องหากี่คน2คน1กับ2หา2คนนะ หา2คนครับ เร็วเร็วเร็ว Happy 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 5 4 3ใครยังไม่นั่งที่นะเดี๋ยวจะออกมาข้างนอกครับ2นั่งที่ครับนั่งที่2 1เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบแล้วจบแล้วเกมมันจบแล้ว0เฮ้ยนู่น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 ไปนู่นก่อนเลย เอาฟังเข้าใจยังฮะ หากี่คนเมื่อกี้ หา2คน หา2คนนะไม่ใช่คนเดียวกันเขียน2เลขนะ ถูกไหม หาคนที่1และหาคนที่2วันเกิดเดียวกันไปแล้ว วันเกิดนะเมื่อกี้วันเกิดเดียวกันมีไหมมีครบไหมครับ มีครบป่ะ ครบนะ ต่อไปเฮ้ยเตรียมตัวหมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไป2หมายเลข หมายเลข อุ้ยอยากได้หมายเลขอะไรครับ 30ไม่ได้เดี๋ยวมีแค่9หมายเลข9เอา3ใช่ไหม3 3ก็อะไรคุณเปิ้ลเอาเลขอะไรดีครับ3ก็7 3ก็7นะครับ3ก็7หากี่คน2คน3กับ7นักเรียนประสบการณ์1เกมนักเรียนรู้แล้วนะต้องการยังไงไม่ใช่จะมานั่งเฉยๆนั่งเฉยๆได้คนเหรอเดี๋ยวใครไม่ครบนะเดี๋ยวจะต้องออกทางนี้นะครับใครไม่ครบนะฮะ ฉะนั้นแล้วมีเวลา กูจะจัดให้2บทเพลงมีเวลานักเรียนจะต้องรีบหานะครับรีบหาวิธีการแล้วแต่เธอจะร้องเรียกเฮ้ยวันจันทร์วันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วต่อไป3กับ7พร้อม3กับ7เมื่อกี้วันเกิดเลยนะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ต่อไปอะไร เดือนเฮ้ยเดี๋ยว พร้อมไหมเดือนเกิดนะ2คนพร้อม1 2เริ่ม นี่ใช่ไหม นี่คนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ของใครและของตัวเราเองมาซบกันและเป็นมันทุกที มาซบกันและเป็นมันทุกทีที่ลงใจที่ใจที่ใจ โลกเราเองแสนงาม ฟ้าดินแสนสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในได้ยังได้ยัง ได้ฮะ เร็วเร็ว พวกเรามาพวกเรามาร่วมบรรเลงร้องเป็นเพลงร้องเป็นเพลง happy พวกเรามาพวกเรามาลาลาลา ลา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  happy ยายา happy ยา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 พวกเรามาพวกเรามาร่วมบรรเลงร้องเป็นเพลงร้องเป็นเพลง happy ยาพวกเรามาพวกเรามาลาลาลา happy ยายายาเร็วดิเฮ้ยรีบหน่อยรีบหน่อย รีบหน่อยฮะรีบหน่อยเร็ว เร็ว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เอาเดี๋ยวครับเก็บครับเก็บเข้าที่เข้าที่ เอาแล้ว ครบไหมฮะ เฮ้ยตอนนี้เราได้เลขอะไรบ้างครับ1 2 3 7เหลือกี่หมายเลขฮะ เหลือกี่หมายเลข5หมายเลข ใครบิงโกแล้ว เฮ้ยยังไม่จบเกมยังไม่จบ เกมยังไม่จบครับ เดี๋ยวมันจะต้องมาตัดสินกันตอนท้าย
อะไรวะ จิตใจโลเลจังเลย อ่ะพอหมดเดือนก็ ไปดิก็ให้ไป เอ้า มันฉี่ราดตัวนี้ไม่ได้นะ ไปสรุปไปไม่ไป ไม่ปวดแล้วนะ อ่ะนักเรียนเห็นไหมเราก็ตั้งแต่เวลาวิธีเขียนวิธีการดำเนินงานเธอต้องเขียนตั้งแต่เริ่มต้นคิดโครงการยันสรุปผลเลยนะครับแล้วมันก็จะระบุเวลาเลยเพราะเธอเริ่มเดือนมีนาไปจบเดือนเริ่มเดือนมีนา65ไปจบเดือนมีนา66นะครับ สถานที่ก็คือโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ระยะเวลาก็ที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับระยะเวลาก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเริ่มต้นมีนา65ไปจบมีนา66นะครับ งบประมาณ ในกิจกรรมของครูใช้งบประมาณอะไรบ้างเขียนไปถ้าเกิดครูจัดอบรมครูต้องมีอะไรให้นักเรียน มีข้าวให้กินมีเบรกให้กินถูกไหมใช้เงินไหม ใช้ก็ต้องเขียนไปว่าเราใช้เท่าไหร่นะครับนี่ครูจัดอบรม100 คนคนละ100 บาทก็เป็นเงิน 10,000 บาท รณรงค์เธอว่ารณรงค์ยังไง ครูจะจัดป้ายทำป้ายนะครับครูก็ต้องเขียนไปว่าค่าป้ายกี่ป้ายกี่บาทรวมเป็นเงินกี่บาทนะครับอันนี้งบประมาณ นะ ต่อไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการของครูครูอบรมไม่ได้ใช้ครูในโรงเรียนไปใช้ ตำรวจเข้ามาอบรมนะครับครูก็มีส่วนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือสภ.ลง สถานีตำรวจภูธรบางปะมานะครับแล้วก็โรงเรียนเรานะครับมีเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง2งานนะครับไม่ได้ไปเชิญโรงพยาบาลมานะ ต่อไปการประเมินผลอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของเราเรามีเป้าหมาย3ข้อถูกไหมข้อที่1บอกว่านักเรียน มีอุบัติเหตุลดลง ไม่เอาข้อที่1บอกว่ามีนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจราจรเพิ่มขึ้นหลังจากอบรมถูกปะ เธอรู้ได้ไงครูจะรู้ได้ไงว่านักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้น ต้องทำไม ต้องสอบถูกไหมใช่ไหมเครื่องมือก็คืออะไร แบบทดสอบหลังการอบรมนะครับ แล้วก็มาดูว่ามีคนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเกิน80%หรือเปล่านะครับข้อที่2ของเป้าหมายบอกว่า100%ของนักเรียนต้องสวมหมวกกันน็อก หรือหมวกนิรภัยมาโรงเรียนเธอว่าคุณจะรู้ได้ไง มีใครเอาขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนบ้างยกมือ พอลงจากรถมาต้องทำอะไรก่อนเข้าประตูโรงเรียนมาทำอะไรก่อน ต้องไปเขียนไหม ใช่ไหมเขียนแล้วก็ติ๊กว่ามี ส่วนประกอบอะไรบ้างถูกไหมนะครับครูก็สามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับว่าคนไหนมีหมวกกันน็อกหรือไม่มีหมวกกันน็อกนะครับอันนี้ก็ดูจากบันทึกพฤติกรรมการใช้รถจักรยานยนต์ อันดับที่3ก็คือ อุบัติเหตุของนักเรียนลดน้อยลง เราก็ไปดู บันทึกการเกิดอุบัติเหตุของนักเรียนนักเรียนเวลาเกิดอุบัติเหตุต้องไปทำอะไรอยู่แล้วไปโรงพยาบาลแล้วก็มาเบิกประกันใช่ไหมครับครูก็ไปดูได้มีคนมาเบิกกี่คน นะครับอันนี้เราก็เขียนไปว่าเราจะดูจากอะไรไอ้พวกนี้นะครับเป้าหมายของเราเนี่ย ต่อไปผลที่คาดว่าจะได้รับอันนี้ก็ต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ข้อที่1บอกว่านักเรียน มีเกิดอุบัติเหตุลดลงนะครับผลที่ได้คาดว่าจะได้รับก็คือ อุบัติเหตุของนักเรียนลดน้อยลงนะครับ ข้อ2ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือนักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรเพิ่มมากขึ้น และข้อ3ก็คือนักเรียนที่นำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนเนี่ย นำ สวมใส่หมวกนิรภัยครบทุกคน นะครับอันนี้มันก็จะเชื่อมโยงกันนะอันนี้เชื่อมโยงกันมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายแล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกนะครับ เขียนโครงการ มีรายละเอียดทั้งหมด12ข้อนะครับซึ่ง12ข้อนั้นจะอยู่ในนี้อยู่แล้ว ในใบนี้ทุกกลุ่มได้แล้วใช่ไหม12ข้อนะครับ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องเขียนครบ12ข้อนะครับข้อที่1ครูมีให้แล้วโครงการที่เราจะทำคือ จราจรปลอดภัยใน โรงเรียน เธอเขียนไปเลยนะชื่อโครงการนี้ชื่อจราจรปลอดภัยในโรงเรียน เขียนไปในนี้ก่อนลูกเขียนไปในนี้ก่อนชื่อโครงการจราจรปลอดภัยในโรงเรียน อันดับที่2ต่อจากชื่อโครงการคือหลักการและเหตุผลถูกไหมเดี๋ยวครูจะคิดให้เธอไม่ต้องใส่ไปลงไปในกระดาษบุ๊กนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ย นักเรียนเดินเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าเวลาเช้าๆเนี่ยจะมีรถเข้ามาเยอะมากในโรงเรียนถูกไหม ทั้งรถของคุณครูรถของ บุคคลภายนอกเข้ามาในโรงเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นคือ นักเรียนเดินเต็มถนนเลยถูกไหม เสี่ยงที่จะเกิด รถชนได้ถูกไหมนะครับนั่นเรียนเพราะว่านักเรียนไปเดินบนถนนไม่เดินบนทางเท้าอันนี้คือความจำเป็นที่เราต้องแก้ไข นะครับอันนี้คือหลักการและผลนะ ครับอยากให้นักเรียนเขียนโครงการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับทำอย่างไรให้ เราจะทำอย่างไรดีให้ ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในโรงเรียนนะครับ นักเรียนคิดวัตถุประสงค์ออกมาเลยนะครับ ในกระดาษปรูฟนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนหลักการและผลลงไปนะไปเริ่มที่วัตถุประสงค์ได้เลยนะครับแล้วก็เขียนไปจนข้อสุดท้ายคือผลที่คาดว่าจะได้รับ เชิญ
ช่วยดู
ยืนเดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายภาพสักนิดนึงยืนเลยครับ เดี๋ยวช่างภาพบันทึกภาพนะครับอันนี้เป็นโครงการที่เราแก้ปัญหา ความแออัดบนท้องถนนในโรงเรียนนะครับ เท่าที่ครูดูเนี่ยมีทั้งจัดอบรม นะครับมีทั้งรณรงค์ให้นักเรียนเดินบนฟุตบาทและข้ามทางม้าลายนะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจัดให้รถเข้าออกทางเดียวนะครับเป็นแบบ one way โอเคนะครับเดี๋ยวนักเรียนวางไว้ เอาวางไว้ตรงนั้นนะครับนักเรียนมาเลย วาง
เรามั่นต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย